เรื่องสนามมวย นะลุมพินีอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวทั้งเดลินิวออนไลน์แล้วก็สถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี มาสัมภาษณ์ นายทะเบียน นะคณะกรรมการกีฬามวย นะ แจ้งมติครม.วันที่สามมีนาคม บอกว่าให้งดการจัดมวยแต่ปรากฏนายสนามมวยพวกนี้ไม่ฟังครับ จัดมวยจนได้ครับแจ้งไปวันมติครม.วันที่สาม นายทะเบียนแจ้งวันที่สี่ไปยังนายสนามมวย วันที่หกนายสนามมวย จัดการแข่งขันครับลุมพินีครับสุดท้ายเป็นไงคนติดโควิดตั้งเยอะตั้งแยะหลักร้อย เขามาถามผมถามว่าต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบครับคนไหนเป็นข้าราชการอาจจะโดนมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจโดนมาตราสิบเอ็ดของความผิดใน พนักงานของรัฐ และต้องรับอาจจะโดนไล่ออกจาก รัฐวิสาหกิจหรืออะไรก็ได้ส่วนถ้าเป็นเอกชนนายสนามมวยหรือผู้ประกอบกิจการสนามมวย ก็ต้องชดใช้ ค่าเสียหายนะครับคนติดโควิดเป็นร้อย นักมวยคนดูอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะเพราะอะไรคุณไม่เชื่อคำสั่งนายทะเบียน สำนักงาน กีฬามวยเนี่ยไม่เชื่อ นายทะเบียนแจ้งบอก ให้งดไม่ยอมงด นะผมว่าดีไม่ดีนะนายทะเบียนเหล่านี้ปล่อยให้มีการจัดเนี่ย ก็อาจจะต้องรับผิดด้วยนะ ทางอาญาเพราะว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความผิดตามมาตราสิบเอ็ดก็มีโทษจำคุกนะ นะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คุณไม่กำกับดูแล นะครับนะวันนี้ผมให้สัมภาษณ์ทั้งเดลินิวออนไลน์แล้วก็สถานีต้องดำเนินการต่อไปเรื่องไกลไปร้องแล้ว นะ และสนามมวยพวกนี้เป็นของอะไรของอะไรของกองทัพบก นะกรมสวัสดิการเจ้ากรมยังติดโควิดไปเลยเพราะอะไรเพราะมันไม่ใส่ใจ นายทะเบียนบอกให้งดการจัดมวยมันก็ยังจัดแสดงว่ามันไม่สนใจอะไรเลย นะครับ ผมไม่ได้มาโทษเซียนมวยนะ ไม่ได้มาโทษพวกไอ้นักมวยแต่โทษนายสนามมวย ผู้ประกอบ กิจการเนี่ยกีฬาเนี่ยตามกฎหมายตามพรบการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย คุณไม่เชื่อฟังเลยไม่เชื่อฟัง นายทะเบียนซึ่งเขามีอำนาจในการควบคุมดูแล เนี่ยคนเหล่านี้ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยน่าจะดำเนินคดีนะ ทั้งแพ่งอาญาเรียกค่าเสียหายอะไรต่างๆคนไหนเป็นข้าราชการคนไหนเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย นะไม่สนใจเลยขนาดมติครม.นะ ข้อสังเกตของนายกรัฐมนตรีมีสิบสี่ข้อเรื่องป้องกันโรคระบาด ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนี่ย ให้งด จัดการแข่งขันกีฬา ซึ่งต้องมีคนจำนวนมากมารวมตัวกันและมีโอกาส แพร่กระจายของเชื้อโรคแต่ไม่ฟัง มันไม่เชื่อเลยขนาดลุงตู่นะเป็นทหารนะแล้วมาเป็นนายกนะ ไอ้พวกนี้มันยังไม่เชื่อเลยพวกสนามมวยเนี่ย นะครับ มีมติครม.วันที่สามมีนา นะบอกว่าให้งด จัดการแข่งขันกีฬา เพราะมันเสี่ยงที่จะเกิดโรคไม่เชื่อครับ นายทะเบียนก็แจ้งคำสั่งลุงตู่นายกนะ นายสนามมวยก็ไม่เชื่อครับสนามมวยก็เป็นของทหารยังไม่เชื่อเลยขนาดลุงตู่เนี่ยเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากลุงตู่นะครับลุงครับ ช่วยจัดการกับคนพวกนี้หน่อย มันไม่เชื่อเลยสุดท้ายก็เป็นไงเกิดการติด โรคระบาดเต็มไปหมดเลย ไม่ได้ว่าเซียนมวยนะว่านายสนามมวย นะแล้วก็คนที่เป็นเจ้ามีหน้าที่กำกับดูแล ดูแลสนามมวยลุมพินีเนี่ย นะต้องร่วมกันรับผิด เพราะคุณไม่ได้คุณไม่ได้เชื่อฟังคำสั่งนายกเลย นายกตั้งข้อสังเกตห่วงใยทั้งหมดสิบสี่ข้อข้อสุดท้ายคือ หนึ่งจุดหนึ่สี่ คือให้งด จัดการแข่งขันมวย ไม่ฟังและสุดท้ายก็มีคนติดตั้งเยอะแยะความเสียหายต่อประเทศชาติเรามากมาย จะรับผิดชอบอะไรคุณยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้ไหม นายทะเบียนก็เป็นไง นายทะเบียนจะมีความผิดหรือไม่ผมไม่รู้อะแต่ว่านายทะเบียนเนี่ยในเมื่อ แจ้งไปแล้วให้งดเขาไม่งดคุณก็ต้องหามาตรการเนี่ย นะผมว่านายทะเบียนดีไม่ดีอาจจะโดนไปด้วยนะนายทะเบียน สมาคมนายทะเบียนไอ้ไอ้เนี่ย สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเนี่ย นะครับต้องร่วมมารับผิด นะเหลืองไกลไปร้องแล้ว นะครับถามลุงตู่ว่าไงครับ ถามผู้บัญชาการทหารบกว่าไงสนามมวยเนี่ย นะพลเอกอภิรัชต์ ว่าไงครับ เนี่ยปล่อยให้มีการจัดมวยทั้งๆที่ นายกบอกแล้วให้งดจัดมวยแต่มันไม่เชื่อผู้บัญชาการทหารบกว่าไงครับ เจ้ากรมสวัสดิการก็ติด โควิดว่าไงผบ.ทบ.รับผิดชอบยังไง นะครับรับผิดชอบยังไงครับ นะฮะเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ของทหารนะเท่าที่ผมทราบ นะแล้วสุดท้ายเจ้ากรมก็เป็นไงซวยไปด้วยโดนโควิดเข้าไป รัฐมนตรีช่วยก็มี คมนาคมไปยืนถอดไปมอบอะไรต่ออะไรเข็มคงเข็มขัดอะไรอ่ะ นะก็โดนกักตัวไปสิบสี่วันเนี่ยดูเนี่ย จะทำยังไงถามหน่อย รับผิดชอบยังไง แสดงความรับผิดชอบมาขอโทษประชาชนหรือมีการดำเนินคดีอะไรไหม นะไล่ออกไหมอะไรต่างประชาชนอยาก นะอ่าบางคนบอกร้องไห้ <laughs> นะเออร้องไห้ไม่ต้องหรอก ผู้รับเหมาก็ร้องไห้ทหารก็ร้องไห้คนนั้นคนนี้ก็ร้องไห้กันหมดอ่ะ นะครับจะรับผิดชอบต่อประชาชนยังไง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะจะรับผิดชอบยังไง นะครับเนี่ยนายสนามมวยเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง แล้วก็กองทัพบกจะรับผิดชอบยังไงปล่อยให้มีการจัดมวยทั้งๆที่นายก มีมติครม.แล้วยังไม่มีใครเชื่อเลย ถ้าหงทหารไม่เชื่อ ฮะนายสนามมวยไม่เชื่อ แล้วกองทัพบกเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยแล้วปล่อยยังไงกรมสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ย นะครับต้องรับผิดชอบนะครับต้องมีการดำเนินคดี วินัยอาญาค่าเสียหายอะไรต่างๆเนี่ย นะร้องไห้อย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่ใช่พอมีเรื่องมีราวเสียหายใหญ่โตก็ร้องไห้อืมนะครับ นะลองดูนะทำไงนะ ฝากด้วย นะเออบอกทนายเดชาอยากรู้ นะวันนี้ผมให้สัมภาษณ์ไปสองที่ ปกติผมไม่ค่อยได้ออกทีวีเพราะผมไม่มีเวลาว่างงานเยอะ วันๆต้องทำมาหากินบ้างนะหลายๆช่องโทรมาก็ ผมก็ไม่ค่อยได้รับสายแล้วก็ไม่ได้ออกทีวีเพราะว่าผมไม่ว่าง นะไม่ใช่ว่าไม่มีใครเชิญนะครับเขาเชิญเขาเชิญแล้วแต่ผมไม่ว่างที่จะไปออกเพราะว่าอะไรผมต้องทำมาหากินวันๆต้องหาเงินหาทองเข้าสำนักงาน ลูกน้องอะไรตั้งเยอะแยะค่าใช้จ่ายเยอะ เป็นเจ้าของตั้งสองสำนักงานนะ นะครับวันๆเนี่ยต้องหาเงินหาทองกันนะไม่มีเวลาไปออกนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีใครเชิญ วันนี้ พี พี ที วี เขาก็จะเชิญไปผมก็บอกว่าให้เขามาสัมภาษณ์ ที่สำนักงาน นะฮะ อืม อืมนะครับรับคนไหมพี่ อ่ารับมือปืนนะสี่หมีลูกน้องกันชัยเนี่ยนะ ได้เลยมาแล้วรับสมัครพวกมือปืน <laughs> เออ รายการทีวงทีวีก็คุยกับเจ้าของรายการก็เดี๋ยวนี้รายการทอล์กเธอกับจะเอาคนไปนั่งก็ลำบาก ติดโรคติดอะไรก็ผวาพิธีกรก็กลัวตาย นะครับอืมสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ลำบาก นะครับอืม ทำอะไรที่ได้เงินได้ก็ทำแต่อย่าไปค้ายาแล้วกันกักตุนหน้ากากก็อย่าไปทำนะไม่ดี นะครับ วันนี้ก็เพื่อนผมอัจฉริยะก็เห็นเดินสายล่อซื้อจับพวกกักตุนหน้ากากก็ดีครับอัจฉริยะ ทำงานเพื่อประเทศชาตินะ นะขยันนะวันนี้เดินสายล่อซื้อจับคนนั้นคนนี้ ก็ผมก็ฝากฝากแล้วมันเสี่ยงชีวิตนะอัจฉริยะเนี่ยไปล่อซื้อนะไม่แน่นะถ้าจะยิงกระบาลเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ ถือเป็นคนเสียสละมากนะเสี่ยงถูกยิงถูกกระทืบ ถูกดำเนินคดีโอ้การคนฟ้องร้องอัจฉริยะเยอะแยะมากมายแต่เขาเสียสละแล้ว นะเออเสียสละมา เป็นสายลับคอยล่อซื้อจับพวกหน้ากงหน้ากากทั้งวันวันนี้ก็จับตั้งเยอะวันนี้เขาก็แจ้งให้ผมทราบว่าเขาไปจับที่นู่นที่นี่ก็เป็นเรื่องที่ดี สู้ต่อไปอัจฉริยะ พี่เดชาเป็นกำลังใจให้เสมอ อืมนะครับ นะแกโดนทั้งแจ้งความหมิ่นประมาทพรบคอมอะไรเต็มไปหมดอ่ะอัจฉริยะนี่ไม่รู้ถึงร้อยคดีหรือยังอ่ะ แกเป็นนักรบจริงๆอ่ะผมไม่ไหวแล้วนะผมแก่แล้ว ได้แต่ให้กำลังใจ เออสี่หมีบอกสายล่อฟ้าดีนี่เองอ๋อนะครับ นะ วันๆนี่แกก็จะมีเรื่องมีราวอะไรอยู่เรื่อยนะนะวันก่อนก็เห็นไปปอท สื่อเขาก็บอกว่าสงสัยจะติดโควิด นะก็เลยยืนกลางๆไกลๆอัจฉริยะก็ฉุนบอกเฮ้ย กูไปสนามมวยมาตั้งนานแล้วนะ พวกมึงจะมาสงสัยอะไรกูอ่านะอืมก็ว่ากันไปผมก็ถามอัจฉริยะเฮ้ยตกลงเอ็งติดโควิดก็บอกไม่ไม่จริงไม่จริงผมไม่ได้ติดอ่านะเราก็ต้องเชื่อเขา นะครับก็ว่ากันไป นะก็ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองอะนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ดูรายการอาจารย์เดชาเสร็จแล้วก็ช่วยกันแชร์ ไม่ต้องกลัวติดคุก ใครติดคุกเพราะแชร์เพจผมนะผมรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่างค่าทนายค่าอะไรต่างๆ แล้วเดี๋ยวผมไปติดคุกแทนเลย นะครับนะแต่ถ้าพวกตัดต่อคลิปนะ นะแล้วก็ไปใส่แคปชั่นแคปชั่นหาอะไรนะพวกมึงรับผิดชอบกันเองกูไม่เกี่ยว นะแต่ถ้าแชร์คลิปเต็มเนี่ยนะผมรับผิดชอบถ้าใครแชร์เพจผมไปแล้วติดคุกติดตารางเนี่ยมาผมรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่าง ติดคุกอะไรต่างๆลูกเมียผมเลี้ยงดูให้เลยนะครับ เข้าใจนะเพราะเพจเรานี่มันเพจพูดความจริงความเท็จไม่เอาเราไม่ชอบใส่ร้าย นะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็วิจารณ์ตามจริงก็รัฐบาลก็จะพังอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่ใครใส่อะไรต่างๆแล้วแค่พูดความจริง ไม่ต้องมี fake news รัฐบาลลุงตู่มีอะไรก็พูดตรงๆนะลุงตู่แกไม่มาอุ้มหรอกแกใจดี ลุงป้อมก็ใจดี นะอืมนะ นะครับ เออนะครับ นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้คนก็ยังดู นะ Facebook เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด Youtube หกพันเจ็ดร้อย ก็เท่าไหร่ หมื่นห้า หมื่นหก กับ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคนดูประมาณนี้เกือบ สองหมื่น คนนี่ก็เยอะนะเนี่ย ทาง Facebook YouTube รวมกันเนี่ยนะครับ นะก็ใครยังไม่ติดตามก็ YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งทำไม่เป็นก็ถามลูกถามหลาน นะครับ Facebook ก็กดติดตามกดไลค์กด See First มันจะเด้งมาเอง นะครับ ตอนนี้อะไรๆก็อยู่บนมือถือหมดแล้ว นะครับพวกตลาดนัดตลาดนัดอะไรก็ย้ายมาอยู่บนมือถือทุกอย่างอยู่มือถือเพราะอะไรเพราะเขาสั่งปิดหมดอะ จะซื้อจะขายก็มือถือ จะสั่งอาหารก็มือถือแอปพลิเคชันอะไรต่างเรียนหนังสือก็อยู่บนมือถือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนมือถือหมด เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้มือถือไม่เป็นก็ไปไงต้องไปกระโดดแม่น้ำตาย เพราะทุกอย่างอยู่บนมือถือหมดจะกินจะอะไรต่างๆหนังโป๊ก็บนมือถือ นะทุกอย่างอะไรแต่อะไรทุกอย่างมือถือหมด จะพูดจะคุยจะประชุมจะอะไรเดี๋ยวนี้ใช้ผ่านแอปพลิเคชันหมดเรียนหนังสือมหาลัยก็ปิด สั่งข้าวต้มสั่งข้าวมันไก่สั่งอะไรต่างๆทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องรู้จักใช้ประโยชน์จากสมาร์ทโฟน นะจากโซเชียลมีเดียจาก Twitter จากอะไรต่างๆอาจารย์เดชามี Twitter ด้วยนะ นะลองเข้าไปทนายคลายทุกข์เข้าไปกดติดตามแล้วก็ไป retweet ข้อความ ตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มทำ คลิปสั้นๆประมาณไม่เกินสองนาที นะหลายใครเข้า Twitter ก็จะเห็นอาจารย์นะ อย่างวันนี้ก็ Twitter เขาจะพูดถึงเรื่องธนาคารกรุงเทพระบบมันล่ม ถอนเงินไม่ได้คนเงินเดือนออกตายห่ากันเลย เงินเดือนออกไปกดจะกดไม่ได้ระบบล่มคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง นะ ด่าธนาคารกรุงเทพ บอกว่า เรื่องการบริการถ้าถ้ามึงไม่เปลี่ยนกูเปลี่ยนก็คือหมายถึงเปลี่ยนไปใช้ธนาคารอื่น ธนาคารกรุงเทพโดนด่าเละ กดเงินไม่ได้อะไรไม่ได้นะธนาคารต้องรับผิดชอบนะตามกฎหมาย ทำให้คนเขาเดือดร้อนกดเงินไม่ได้เนี่ยเขาลำบากบางคนบอกกดเงินเสร็จโดนตัดไป ตัดเงินไปอะไรต่างๆธนาคารต้องรับผิดชอบ ต้องแสดงความรับผิดชอบหนึ่งออกมาขอโทษสองออกมาร้องไห้สามเยียวยา พี่น้องประชาชนที่เป็นลูกค้าอย่างไรคนที่เขาเสียหายจากระบบล่มของคุณคุณต้องรับผิดชอบธนาคารกรุงเทพเป็นธนาคารใหญ่ นี่คนด่ากัน Twitter ขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ย นะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ